นะครับวันนี้ก็มาพบกับไพวัลย์
บอกเราครับ
นานๆมาเจอกันทีครับดูครับ ความซ่ายังเหมือนเดิมครับ ไอ้หนุ่มรถถัง
เบิ่งดูทำ
ไพวัลย์ สอแม่โบครับ วันนี้ก็ FC จากสิงคโปร์ก็ ส่งค่าอาหารมาให้ ไอ้หนุ่มรถถังกับแม่ผักบุ้งครับดู อีกเช่นเคยนะครับ พอได้ค่าอาหารนะครับผม
เขา ก็ใจดีครับไม่เชื่อก็ให้ควาญดำเข้าไปดูได้นะ
ไอ้
ให้ควาญดำเข้าไปได้
ไพวัลย์ใจดีครับใจดีเชื่องเชื่องมากเลยครับ ถ้าไม่เชื่อก็
เข้าไปดู
ให้ควานดำเป็นเข้าไปดูได้นะครับเดี๋ยวลองควานดำทดสอบหนะครับ ว่าไพวัลย์ใจดีจริงไหมครับ
ให้ควานดำเข้าไปดูได้
เชื่องจริงไหม
เข้าไปดู
ควานดำมองหน้าเลยอะไรกับกูอีกเนาะนี่
กระดำถึงก็เสือ
<laughs> เอาเลยเลยควานเจ๊กก็ได้นี่เท่าเกครับนี่เท่าเกครับนี่ครับผม
เก่งได้
เท่าเกควานดำครับนี่ ดูครับ
ดันลองสิ
นี่ครับก็ขอบคุณ FC นะครับที่ส่งค่าขนมมาให้ โอ้โหหนุ่มไพวัลย์ครับนี่ครับผม
ครับ
ครับผม
ผม
ครับผมก็ต้องขอบคุณ FC ใจดีจากสิงคโปร์มากๆที่สมทบ
เดี๋ยวแกมันปลา ลามาควายได้ต่ำ
ทุนช่วยค่าอาหารน้องช้างนะครับผมที่หลายๆเชือกครับผม ไหนๆควานต้นก็มา มีโอกาสมาแล้วก็มาถ่าย ไอ้หนุ่มรถถังความซ่าเหมือนเดิมครับดูครับ
เย้
<laughs> โชว์ตูดด้วยนะ
ลองใส่กางเกงไม้ขึ้น
โอ้สุดยอดครับ
ลองก็มองว่า
ความสนไม่เป็นรองใคร
เสียมาโซ่กีเด้ง
ในบ้านตะกลางมีเชือกเดียวนะครับ ดาราซุปตาครับซุปตาดูครับมีทุกท่าครับ อะไรจ้า อะไรจ้า สุดยอดครับ
งามบ่
ดูครับ
ก็ออกเลยก็ตัดเลยตัวสั่ง
<laughs> ดูครับจะเล่นกวนซะแล้ว <laughs> แหม
นะบ่เนี่ยฮะ
ลืมมะแล้วครับแหม เนี่ย ไปวันครับในไปวันเนี่ยอาการหนักแล้วครับสงสัยกินยาพิษสงหรือเปล่านี่
ตกมันเลย
ดู
ระวังเด้อ
เย้
ดำจะกล้ามาได้ไหมดำคือเด้ ตอนนี้นะ
ความเสบซ่าเนี่ยสุดยอดแล้วครับ
งงงไม่ต้องไป
ดูครับดู ครับดูครับเขาจะทำอะไรครับดู เขาจะดมกลิ่นก่อนครับไม่ใช่กลิ่นเจ้าไอ้ควานแล้วก็หาเรื่องเลย
เอาอย่าเข้าไป
ลองดูครับ <laughs> ควานดำยังถอยครับไม่กล้าเลย จับช้างตัวใหญ่ได้แต่ไม่กล้าจับช้างตัวเล็กครับเนี่ยดูครับดู ลองควานดำเข้าไปดูดิ
นี่ลองเข้าไปยืนเมืองมัน
ไพวันท้าแล้วแน่จริงเข้ามาสิพวกมนุษย์
นี่ลองไปนั่งเมืองมันนี่เบิ่งนี่นี่นั่งเมือง
นี่ ไพวันท้าครับแน่จริงเข้ามาสิพวกมนุษย์นี่
เย้
เดี๋ยวครับ
ต้นตัวอายุต้นใหม่เลยนี่
<laughs> ดูครับดูครับ
มันต้นกูเด้
สุดยอดสุดยอด ดูครับ
คือว่ามันตกมัน
ตกมันแล้วครับไพวันตกมันแล้วครับ
ใน ซับนี่อะซับนิ้วโป้งอะไรคือ
อะไร ดูครับดูครับแต่ละท่าแหมดูครับ
ติดก้อนใหม่แล้ว
เขาจะยื่นครับเขาจะยื่นมาไอเกาะขาควาน ควาญต้นครับ
แค่วันนี้ก้นใหม่นี่มาอยู่ตรงนี้
ไพวันอยู่นิ่งๆสัก2 นาทีเลยลูกดูสิ นี่ ไม่ได้อยู่นิ่งไม่ได้ยกล้อครับยกล้อแล้ว ต่อไปก็ใช้โซ่รุ่นเล็กไม่ได้แล้วนี่ต้องใช้โซ่เอาสัก10 มิลเลยนี่
ไอโซสองคนแล้ว
10 2 หุน3 หุนไปเลยนี่รุ่นนี้นี่
สองคนครึ่ง
เออ เข้ามาสิคนต้นเข้ามาสิ ท้าทายด้วยนะดูสายตารู้เลย ดูครับดูครับตาเหลือกไง นี่เล่นอย่างนี้ครับแต่ก่อน
มองไม่ได้พุ่น
ไม่ประมาทแล้วครับไม่ประมาท
จะมองปิดแล้ว
ประมาทเมื่อไร
ไอ้มันยิงระดับระดับสิ่งกติ
เป็นโดนครับประมาทไพวันไม่ได้
อย่างนั้นแหละ
ฟังเสียงรถได้ยินเสียงรถเข้ามาครับ
ไปกันหน่อยไหนกูเนื้อดิ่งเลยบัดอากูใส่ท้ายกันกินนึงก็ดึงกูได้ทีเดียวเจียนกองลง
เฮ้
ละมาเกินไหมเอ้ย
โอ้วันนี้ควาญต้นมีของมาให้ไพวันได้เล่นด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวควาญต้น มีของให้ไพวันเล่นครับ <laughs> อะไรเด้งเด้งของใครเอ่ยอ่ะ หมุนหมุน หมุนเดี๋ยวให้ควานโชว์ให้ดูก่อนนะครับ
ไหนต้องหมุนเดี๋ยวก่อนจะช่วยดู
ให้ควานนัทโชว์ให้ดูก่อนครับว่าจะเป็นยังไงครับ
โอ้มันเล็กเกินครับมันทำไม่ได้ครับ
โอ้
เดี๋ยวให้ไฟวันเล่น
เดี๋ยวให้ไพวันเล่นดูครับ อ่ะหมุนลูกหมุนหมุน เอาไปแล้วครับไปแล้วได้แล้ว ไพวันเอาอะไรมาให้เล่นอีกเนาะเดี๋ยวดูครับหมุนแล้วครับ หมุนหรือยัง
หมุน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 
หมุนเลยลูกหมุน
เออหมุน
หมุน มันให้ไปกัดลูกหมุน ไพวันว่าอะไรวะแข็งจัง <laughs> กินได้ไหมเนี่ยเอาไปแล้วครับเอาไปแล้ว <laughs> ก็ให้หมุนลูกไม่ได้ให้ไปกัด โอ้หมุนหมุน
หมุนเลยหมุนหมุน
โอ้ ไพวัน ดูครับ <laughs> หมุนไม่งงครับงงอยู่นึกว่าของกินครับกัดนั่นแหละลูกโอ้โหไม่หมุนแล้วเวียงเลยครับ
หมุนหมุนหมุนไปหมุนไป เออหมุนหมุนหมุน
<laughs> ดูจะหมุนใส่ควานซะแล้วหมุนไปวัน
เออหมุนหมุนเออ
<laughs> ไม่หมุนเวียงเอาหมุนไม่ได้ใช่ไหมเอาแล้วครับเอาแล้ว นี่โอ้โห
มันอยู่
รถหุ่นนะลูกหมุนหมุนหมุน โอ้โหเล่นกับใครไม่เล่นเล่นไพวัน
อย่างนี้เนาะ
อะไรก็เอามาอยู่ครับ โอ้
เออหมุนเออนั่น
<laughs> ดูครับ นี่ครับคือการหมุนฮูลาฮูปของไพวันครับ 14ท่านใดอยากจะมาหมุนครับแข่งกับไพวันก็เชิญได้นะครับ ที่บ้านศาลานะครับ <laughs> สุดยอดแล้วครับไอ้หนุ่มรถถังนี่ ไม่มีใครเกินนะครับ สุดโลครับสุดตาแห่งบ้านศาลาครับ
ขาขาเออเอา
นี่แหละครับ นั่นแหละติดขาแล้วเอา ทั้งกัดทั้งดึงทั้งเหยียบเอาอ้าวติดขาแล้วบัดนี้เอาออกได้บ่นี่อ้าว <laughs> เป็นช้างขาเดี้ยงซะแล้ว <laughs> โอ้ยเล่นอะไรก็สุดยอดแล้วครับนี่ จะไม่ให้ FC เขาหวงได้ไง ดู ดูทำ ดู ดูครับ ดูครับ ดูไพวัลย์ทำครับ <laughs> ดูครับ ฮูลาฮูป ไพวัลย์ การเล่นฮูลาฮูปนะครับ การเล่นฮูลาฮูปรุ่นใหม่ครับ ปี 2020 ครับ <laughs> เอาแล้วครับ ดู <laughs> นี่ นี่ <laughs> ติดขาด้วย นี่ <laughs> โอ้ย สุดๆ ครับ โอ้ย ไม่เอ่ย
หมุน หมุน
ก็คิดว่าของกินนะ ก็ไปกัด ไปเล่น เออ หมุนเร็ว หมุนดิ
หมุน หมุนเร็ว เออ นั่นเขา
โอ้ เบื่อซะแล้ว ไม่เล่นนะ จะเล่นกับควาญต้นเดี๋ยวนี้ ดู ดูครับ
หมุนเร็ว
หมุนเร็ว
เออ นั่น
ไกลๆ หน่อยครับ เอาหลบไกลๆ หน่อย เอาไปเลยครับ โอ้ ฮูลาฮูปครับ ฮูลาฮูป อ่ะ หมุน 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 ติ้ว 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 หมุน โอ้ ไม่หมุนครับ จะเล่น จะเล่น จะเล่นควาญอย่างเดียว โอ้ย ดูครับ ไม่สนใจเลยนะนี่ จะเอาอย่างเดียวด้วยนี่เขานี่
เนี่ย ตัวมันก็ได้
เออ มานี่เร็ว มานี่เร็ว เออ ตั้งหลักดูดิครับ ดูครับ ตั้งหลัก โอ้โห โดดใส่ อันนี้มีโซ่ครับ สมมุติว่าไม่มีโซ่ ควาญต้นจะรอดไหมเนี่ย
หน้าดิ่งก็น่าแล้ว
เออ ดูครับ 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 โอ้ย ดูครับ ตั้งหลักครับ ถอยไปตั้งหลักแล้วก็โดดใส่ครับ
นี่แหละ
นี่ สุดยอดแล้ว พ่อควาญก็เหนื่อยไม่ใช่ย่อยครับ ช้างแบบนี้คือว่าไม่นิ่งครับ
ไปต่อขวา
โอ้
ไปต่อขวาออก
เออ ขี้ เอาต้องเข็นออกขี้จังโก
เห็นน้ำตามันไหลกันยังคือกระดานเลยสอง ลายโปกเลย
<laughs> ดื้อสุดๆ ครับ
ดึงหัวเขา เขาพุ่นออกคือทาง เออ
เอาออกนอกบ้านก็ไม่ได้ ไปดึงรั้วดึงอะไรเขา อะไรข้างทางพอดึงได้ดึงอย่างเดียวครับ ดูครับ เธอทำอะไรควาญกัน <laughs> ครับ สุดยอด ดูครับ ดูครับ เอ้ย ไม่เอ้ย เข้าใกล้ไหมนะครับ อันนี้เขามาล่อ มาอ่อยครับ มาอ่อยทำท่าใกล้ๆ เขาก็จับดึงเลยนี่ รู้แล้ว รู้แล้ว ไม่ใกล้ครับ นี่ ดูสิ นะ ตูด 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 เดี๋ยว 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 เจอ เจอ
เยอะ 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 เยอะ
เออ เออ ดู ดูครับ ดูครับ ไม่ยอม ไม่ยอมเล่นครับ จะเล่นแต่ควาญต้นอย่างเดียวครับ
แน่ แน่ แน่
เออ อย่า <laughs> เออ ดูครับ สุดๆ ครับ
หมุน หมุน เออ หมุนเอา
เออ เออ หมุน เออ สวย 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 หมุนไหม หมุน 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 หมุนเร็ว หมุนเร็ว ไม่สน ไม่สนครับ นี่ มาสนใจควาญต้นอย่างเดียวนะ ดูดิ ดูครับ ขี่รถมานี่ร้องกรี๊ดกราดเลย ดูครับ ดูครับ โอ้
เขาว่า ผมยุ ผมดันรถไถเข้าไปเลยพี่ เขาว่าให้มันหอบลงหมดเลย พอแล้วว่า ผู้ใดโยนหญ้าหมดไปแล้ววะ เมื่อเช้าผมโดนดันรถไถเข้าไปแล้วพี่ มันเข้าไปโยนไม่ได้ว่าแม่มันขึ้นหูใส่ผม ผมดันรถไถมันหอบหมดเลยเขาว่า
ก็ได้
โซดา
โอ้
น้องอาเจมส์
เออ เออ
ว่าอยู่ ก็ว่าอยู่ ว่า 10 โมงเอ๊ะ หญ้าหมดไปแท้ว่า
โยนบ่ได้ก็เอารถไถดันเข้าไปเลย
จะหอบไปแล้วลูกมัน
โอ้ย
ผมใส่ว่าผมเอารถไถมันดึงอยู่ตรงนี้ มันอยู่รถไถกันไปพอดี ผมเอารถไถมันดึงว่าอยู่ 10 โมงแล้วหญ้าหมด
ดูครับ
แต่บัดหอยได้อีกได้
นิ่งบ้าง ไม่เป็นไรไพวัลย์นี่ ฮะ เฮ้ย ไพวัลย์จะเอาไปไหน ออกข้างนอกหรือจะเอาไปทางไหนก็เหนื่อยครับ
ดึงหัวเขาออก
สุดยอด จะไปวัดป่าก็เอาไปไม่ได้ครับ ไปร้องกรี๊ดกร๊าดครับ แบบจับแขกดึง โอ้โห สุดยอดครับ ก็เลยเอาไปไหนไม่ได้กับเขาสักทีเลย เอาไปได้ก็ตอนแยกแม่แล้วครับ ทีนี้หย่านมนั่นแหละ ทีนี้จึงจะเอาไปได้ครับ เออ สุดยอดครับ ก็อย่าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ไพวัลย์ อนุมุตถัง สอแม่โบกนะครับ กับสายฝนวัดป่าอาเจียงนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับวิดีโอก่อนใครนะครับ ก็หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งกำลังใจให้สายฝนวัดป่าอาเจียง อนุมุตถัง ไพวัลย์ สอแม่โบกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ